โครงการ Hack the Future เนี่ยนะครับก็เป็นโครงการที่เราทำขึ้นมาครั้งแรกนะครับด้วยยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับก็เป็นยุคที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาก เราก็เลยอยากจะเปิดเวทีนะครับพัฒนาทีมงานของเราในการรู้ทางความรู้ทางด้านเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางวิศวกรรม เรื่องซอฟต์แวร์ เรื่อง AI หรือ Biotech เพื่อนำความรู้มาพัฒนาในบริษัท โดยหวังที่สุดว่าโครงการเหล่านี้นะครับจะก่อให้เกิดประโยชน์กับลูกค้าของเรา
337 ชั่วโมงที่พวกเราในห้องนี้นะคะ ได้นั่งได้มาเข้ารับการอบรม ที่เราได้เรียนรู้กัน 3 เรื่องนะคะ Business Fit แล้วก็มาทำในเรื่องของ Investment Fit ก็คือการทำ Feasibility ก็ไปเรียนรู้เรื่อง Innovation Fit นะคะว่าเทคโนโลยีตัวไหนที่มาใช้กับ Business ของเรา และสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะคัด The Winner นะคะ
ปัญหาโรคระบาดและสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงนะครับทำให้ผลผลิตนะครับลดลง
ถ้าเราสามารถนำเอาเวลาในการสูญเสียกลับมาในกระบวนการผลิตของเราได้ค่ะ เราจะสามารถเพิ่มโอกาสในการผลิตและขายได้
3 2 1 ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับรางวัล CEO
ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ผ่านเข้ามาที่เรียกว่ามีโอกาสที่นำไปใช้เพื่อสร้างประโยชน์ให้องค์กรของเราถึง 126 โครงการนะครับก็ผมคิดว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับ และจะเป็นกิจกรรมที่ช่วยสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับบริษัทของเราเป็นอย่างยิ่ง
ก็อยากจะบอกว่าดีใจมาก ๆ ค่ะ โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่เราตั้งใจทำเพื่อให้กับเกษตรกรหรือว่าลูกค้าของเรานั่นเองนะคะ ความรู้ที่เราได้มาในการอบรมต่างๆ หรือว่าในการที่ได้ร่วมโครงการนี้ทำให้งานประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้เพิ่มความคิดเพิ่มวิสัยทัศน์ในการทำงานมากขึ้นค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เห็นถึงความสำคัญของโครงการ แล้วก็ยังให้โอกาสกับเพื่อนพนักงานทุกๆคนเนี่ยมาร่วมโครงการนี้แล้วก็สนุกกับโครงการนี้ค่ะ
ได้เปิดโลกตัวเองทั้งในทุกมุมมอง
สร้างความสุขในการทำงานมากขึ้นแน่ๆแล้วอย่างหนึ่งและอย่างต่อไปค่ะ เราก็สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายแล้วก็สร้างมูลค่าอีกโหอันนี้เห็นว่าแบบมัน impact มากเลยนะคะ